ไปละไอ้เหี้ย
มามามาเฮ้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ย
ตะเกียบ
เดินเดินมึง
หนึ่งสองสาม
สองสาม
เอ้ยเอ้ยได้พอยแล้วเพื่อนได้พอยแล้ว
โอเค
ป้ามึงอย่าเดินดิอยู่นิ่งดิโอ๊ยป้ามึงดึงกูลง
กูไม่ได้เดินกูไม่ได้ดึงไม่ได้เดินที่อะไรเลยกูปล่อยมือแล้วเนี่ย
เราต้องไปพร้อมกันว่ะเราต้องไปพร้อมกัน
มามามานี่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 
เอ้ยมึงไม่ไปดักรอนะ
อ่า อ่ะหนึ่งสองสาม
มามาโดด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 
โดดโดด อ่ะรอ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 โดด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 เออไม่ถึง เฮ้
กูว่าเราต้องรอดีกว่าวะ
เออรอดีกว่าช้าๆเออ
ไม่ต้องเร่งหรอกไอ้เหี้ย เออเออ
ตัวมึงแกว่งไปแกว่งมามันดึงไม่ได้ดึงได้ละโอเค
เดิน
แม่งดิอันเนี้ย
ได้ละ โดดนี้ปะข้างหน้านะ
มาหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
โดดเลยเลย โอเค
เฮ้ยขึ้นไม่ได้ดึงนะ
ยาตามาสอง
ตะวัน ท่วงอีกละ
ห่วงไอ้เหี้ยอะไรกันหน้ากูหมดเลยกูโดดไม่ได้ดึงดิ
มึงเห็นชื่อดึงเฮียอีอยู่นี่อยู่ไหนวะ
กูหาตัวมึงอยู่เพื่อนไปดึงรอก่อน
แต่มึงลงมาดิมึงไปเหยียบตรงนั้นทำไมล่ะมันดึงไม่ได้
เอาเจอละเจอละ
เจอละกูดึงละโอเคโดดนะโดดนี้นะ
หนึ่งสองสาม
โดดนี้นะเออเฮ้ยโดดโดดโดด
อย่าพึ่งดิ
ไม่ได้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 
กูได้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 
เหี้ยมึงรีบไปไหนล่ะ เหี้ยมึงดูกูโดดใช่ไหม
ดึงกูนะดึงกูนะ
เออเออปล่อยเลยปล่อยเลยมึงตกไปข้างล่างเลยเออ โอ้ย
เฮ้ยเหี้ยมันดึง
เหี้ยเออ
โอ้
สัตว์
แม่งเร่งที่หมายไอ้เหี้ย เอ้ยขึ้นนี้ได้ไหมเนี่ยเนี่ยขึ้นตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
เออเออเออว่ะ
มันไม่เศร้าเนี่ย
เออว่ะ
ไอ้สัตว์
เอ้ยแต่มันต้องแต่มันต้องขึ้นปีกอยู่ดีว่ะ
เว้ย
ให้
แล้ว
ไม่ไม่ก็ต้องรอให้เดินนั้นเดินมาหาเราไงมันจะได้ไม่ต้อง
มันต้อง
อ่า
โดดยากอันเนี้ยมึงเดินมาดิไอ้ไอ้เหี้ย
เออมานี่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 
มึงรีบเหรอ อ๋อ
แล้วก็ปีนขึ้นนี่แม่งแล้วก็เดินมานี่เลย
อ๋อไอ้นี่แผนเหลี่ยมว่ะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูแม่งไอคิวกูไอคิวกูสองร้อยจริงๆเลยวะ
มานี่ดิ เย้ เอ้ย เอ้ย
มามามา
ไอ้เหี้ยที่อยากไปกลัวไม่ได้ไปเลย
กู เอ้ยตกลงนี้ลงนี้
อ๋อนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ย
หนึ่ง
หนึ่ง
โดดหนึ่งสองสาม
สองสาม
ไปพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โอ้
ไอ้แม่ง
ย
ไอ้แม่ง
ไอ้เหี้ยอย่าถ่วงดิ
กูอยู่
สัตว์
กูอยู่ไกลอยู่กูอยู่ไกลอยู่
คุย ไป
เดี๋ยว
เนี่ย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 
กูเดี๋ยวกูไปก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยเนี่ย
เอ้า
โอ้ยเหี้ยนี่โดดแม่งไม่รอเพื่อน
โอ้ยไอ้มึงรีบไปไหนไอ้เหี้ย
แม่งมึงไม่พูดนะเหี้ยไม่งของเลยสัส
ควาย เหี้ยด่าไว้ดิสัตว์ ไอ้เหี้ยเห็นปะ
อ่าเดี๋ยวอ่ากูไปก่อนนะ
หนึ่ง
เออกูไปก่อนเดี๋ยวกูไปเช็คกันก่อน
เจ๊เหี้ยเลย
เออกูเช็คก่อนไอ้กูเป็นตัวรอดไงเพื่อนเอ้า
หนึ่ง
โอ้
เดี๋ยวพร้อมกันมันไกล
เหี้ย
คือเอาท่านพลาดคนหนึ่งไม่เป็นไรหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สอง สาม ใจบอกซ้ำวะใจบอก
ซ้ำ ใจบอกซ้ำวะใจ ซ้ำ ใจบอกซ้ำวะใจบอก
ซ้ำวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยเราเรา checkpoint อยู่เรา checkpoint อยู่
เออมี checkpoint อยู่เรามี checkpoint อยู่
เราฆ่าตัวตายมาฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายเกิดใหม่เกิดใหม่เกิดใหม่
สัตว์ ฮะ
อยากเล่นว่ะ
เอา
พอยอะไรอ่ะ
อ๋อเริ่มใหม่เดี๋ยว
เอาจบวะเหรอ
พอยพอยอะไร
เออช่างมันช่างมันช่างมันกูไม่เล่นละ
พอยอะไรเดี๋ยวทีกูกูไม่เล่นแล้วอ่ะพอยอะไรอ่ะ
ก็